แล้วก็ในเรื่องของกัมพูชามีการประชุม RBC ไทยกัมพูชาในสมัยพิเศษ
ใช่
ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่บรรลุข้อตกลงเลยค่ะ
นั่นนะสิคะการประชุมที่มีกำหนดการ 3 วัน 3 4 5 กุมภาพันธ์เพราะฉะนั้นเข้ากันที่เรื่องนี้เลยค่ะกับการประชุม RBC ตอนนี้พลเรือตรีปารัตน์รัตนชัยพันธ์ค่ะโฆษกกองทัพเรือออกมาเปิดเผยความคืบหน้าของการประชุมนะคะการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคไทยกัมพูชาสมัยพิเศษครั้งที่ 1 คือทั้งฝ่ายของกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดกับทางภูมิภาคที่ 3 ของกัมพูชาจัดกันที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านหาดเล็กคลองใหญ่จังหวัดตราดนะคะ 3-5 กุมภาพันธ์ปรากฏว่าเอาที่ผลการประชุมเมื่อวานก่อน
ค่ะ
ก็ยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงร่วมได้แล้วก็ต้องยุติการประชุมลงนะคะโดยที่ยังหาข้อยุติร่วมไม่ได้นะคะคือเจตนาของการประชุมคือจัดขึ้นภายใต้กรอบถ้อยแถลงของเป็นถ้อยแถลงร่วมของการประชุม GBC ครั้งที่ 3 เมื่อ 27 ธันวาคมปีที่แล้ววัตถุประสงค์คือรักษาช่องทางการสื่อสารค่ะลดความตึงเครียดในพื้นที่ทำรงไว้ซึ่งการหยุดยิงอย่างยั่งยืนเพื่อความเรียบร้อยและความปลอดภัยของประชาชนปรากฏว่าการประชุมครั้งนี้มีคณะผู้สังเกตการอาเซียนหรือว่า AOT มาจากทั้งสองฝ่ายนะคะเข้าร่วมสังเกตการด้วยซึ่งระหว่างการหารือปรากฏว่าฝ่ายกัมพูชาเสนอแนวทางกับประเด็นบางประการค่ะสะท้อนเจตนาเกี่ยวกับเรื่องชายแดนเรื่องของเขตแดนซึ่งฝ่ายไทยยืนยันแล้วก็แจ้งกลับไปว่าข้อเสนอนี้เนี่ยอยู่นอกเหนือกรอบของ RBC แล้วก็ไม่ได้สอดคล้องกับสาระสำคัญของถ้อยแถลงร่วม GBC เมื่อ 27 ธันวาคม 68 นี่แหละค่ะคืออีกหนึ่งสาเหตุทำให้ไม่สามารถหาฉันทามติเรื่องเขตแดนได้
โดยฝ่ายไทยได้ใช้ความพยายามอย่างเต็มที่นะคะในการดำเนินการหารือด้วยความสุจริตใจแสดงความยืดหยุ่นภายใต้กรอบข้อตกลงที่มีอยู่แล้วก็เสนอแนวทางเชิงสร้างสรรค์เพื่อให้การประชุมสามารถที่จะเดินหน้าสู่การบรรลุข้อตกลงร่วมกันได้รวมไปถึงยึดมั่นในหลักการแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธีการเคารพข้อตกลงที่ได้ตกลงกันเอาไว้แล้วและการคำนึงถึงผลประโยชน์ของประชาชนทั้งสองฝ่ายเป็นสำคัญค่ะยังไงก็ตามนะคะเมื่อไม่สามารถหาข้อยุติร่วมกันได้ภายใต้กรอบดังกล่าวการประชุมจึงไม่สามารถที่จะดำเนินการต่อไปได้ค่ะสำหรับฝ่ายไทยก็ยังคงยืนยันนะคะในจุดยืนในการยึดมั่นกรอบข้อตกลงแล้วก็กลไกทวิภาคีที่มีอยู่พร้อมทั้งเปิดกว้างสำหรับการหารือจากฝ่ายกัมพูชาในโอกาสต่อไปภายใต้เงื่อนไขของการเคารพและปฏิบัติตามถ้อยแถลงร่วมอย่างเคร่งครัดเพื่อประโยชน์สูงสุดต่อสันติภาพความสงบสุขและความมั่นคงตามแนวชายแดนของทั้งสองประเทศค่ะ
อีกด้านหนึ่งคุณผู้ชมมีข่าวนะคะว่ากระทรวงพาณิชย์สหรัฐเนี่ยได้ทำการถอดกัมพูชาออกจากบัญชีดำการส่งออกอาวุธค่ะซึ่งเป็นการส่งสัญญาณถึงการผ่อนคลายข้อจำกัดทางด้านการค้าทางด้านทหารนะคะทางด้านทหารอย่างมีนัยสำคัญโดยเกิดขึ้นหลังจากที่สำนักงานอุตสาหกรรมและความมั่นคงซึ่งมีการปรับปรุงข้อมูลนะคะใน Federal Register เพื่อถอดกัมพูชาออกจากกลุ่มประเทศ D5 ซึ่งเป็นการจัดประเภทสำหรับการจำกัดการส่งออกอาวุธของสหรัฐไปยังกัมพูชานั่นเองปรากฏว่าการตัดสินใจครั้งนี้เกิดขึ้นหลังการประเมินของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐที่บอกว่ากัมพูชากำลังดำเนินการอย่างแข็งขันเพื่อสันติภาพและความมั่นคงในภูมิภาคความร่วมมือด้านการป้องกันประเทศอย่างต่อเนื่องกับสหรัฐและความพยายามในการต่อต้านอาชญากรรมข้ามพรมแดนด้วยคือผู้เชี่ยวชาญเขาคาดการณ์ค่ะว่าการแก้ไขในครั้งนี้นะคะอาจจะเป็นการเพิ่มจำนวนการยื่นขอใบอนุญาตสำหรับการส่งออกอาวุธไปกัมพูชากว่า100รายการต่อปีทำให้ขั้นตอนในการส่งออกที่เคยซับซ้อนมันง่ายขึ้นด้วยนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะด้วยเหตุผลด้านความมั่นคงของชาติกัมพูชายังอยู่ในกลุ่มประเทศ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
D1 นะคะซึ่งยังคงต้องมีการควบคุมด้านใบอนุญาตสำหรับเทคโนโลยีทางทหารค่ะและการป้องกันประเทศในบางประเภทภายใต้ข้อบังคับการบริหารการส่งออกในมาตรา 744.21 กับ 744.22 นะคะ
ค่ะ